วันนี้เรามาเล่นลูก G M ใบสั้นๆได้ใจความ น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ได้บัตรเช่า skin นางมาแล้วบอกเลยว่า skin นี้คือสวยมากก็เลยมาลองดูซะหน่อย ว่าจะสวยไหมเอฟเฟกต์โอ้โห เลิศจริงๆ เป็นดอกกุหลาบสีชมพู หวานแหววสุดๆ แต่ถ้าเทียบกันแล้ว Y O H O K นี่ถือซะว่า skin น้อยนะ สอง สี่ หก แปด ไม่รวมร่างต้นก็คือมี แปด skin ในขณะที่ Y O นี่คือ สิบห้า skin ฮัลโหล แล้วทีมตูหยิบป่า สาม ตัว แต่ฝั่งนู้นน่าจะอาการหนักกว่า mage สามกับ carry อีกสอง What the ที่จริงมันปรับภาพให้สุดกว่านี้ได้นะ แต่มันจะไม่เป็นมิตรกับโทรศัพท์ฉันนะดิ ตูต้องชนเลนกับใครเนี่ย นาตาย่าเหรอ ไหวอยู่มั้ง อืม ยิงก็จะเป็นดอกกุหลาบม้อสวยสวยสวย ท่าสองก็เลิศอยู่ เอมิลี่มาบน เออ โอ๊ยเต็มหัว เอออะอะเอออะเออข้ามัน last shot แบบเนียนๆ เอมิลี่กำหมัดกับสิ่งนี้ skin นี้ไม่มีท่า warp แฮะ เออ เฮ้ย ไม่มี flick เออ เออ เอออะไร มี flick แล้วไง นาตาย่าตัวนี้มันเป็นงานนะเนี่ย มีฟงมี flick ขอแท็กคลิปกลางหน่อยนะ นี่แน่ปิ้ว อะไร เออ โอ๊ย โดนหัวใจ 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 เอื้อ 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 อะไร หัวใจวีล่า skin นี้มันเป็นถ้วยกาแฟ ถ้วยเบลเลอร์เลยให้ตายสิ เหลือไว้ทำไมว่าแค่นั้นปั๊บนี่ เออ เออ อ้า รอดก็บ้าแล้ว โทษทีกูยังไม่หิว กูไม่อยากได้กาแฟ กูยังไม่อยากได้เค้ก ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น กูไม่ชอบของหวาน อ้า โอ้ย ตายสิ ฉันไม่ได้สั่งของหวานคาเฟ่ไม่ต้องมาให้ ไม่อยากกินด้วย มังกรนั้นสำคัญมากเพื่อความได้เปรียบของทีมโดดีดง ให้ตายสิ เออ กูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ยเจ็บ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ย อย่า อย่าลากมาทางนี้ อย่า อย่า โป้ง ได้มาหนึ่งตัว ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ อืม น่าจะพอสวนได้ เออ โอเค กูไปแล้ว วิ่ปล่อย Dark Slayer กูบอกแล้วว่ากูไม่เอากาแฟไม่เอา กูไม่ชอบของหวานไม่ชอบเค้ก ให้ตายสิ ลิงเราดักหลังอยู่ ได้ไหมนั่น หัวแตกไหม เออ เตี่ยวหัวแตก แล้วก็ last shot ถึงจะไม่ได้เล่น last ก็สามารถ last ได้เว้ย อะไรวะนั่นยอนเหรอยอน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 โป้ง โอ๊ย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 มั่วมั่ว แต่ก็ได้อยู่ วู้ เอลซู เอลซู อืม ตีป้อม ตีป้อม เราเป็น carry ที่ดี โป้ง เอ้ย มีใครเป็นไอติมแช่แข็งไหวไหม นี่อะไร เตียว เตียวแล้วไง เตียวแล้วไง แล้วไง วิกูไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ กระสุนเฉียวตูด ตีบ้าน ตีบ้าน เกมมาจบกันที่บ้าน อืม เฮ้ย ปิ้ว โอ้โห last shot วูคองใจเย็น วูคอง วูคองใจเย็น เออ เออกาแฟกาแฟอะไรกูไม่อยากได้ นี่ โอ้โห หัวแตก จบเถอะ carry ที่ดีต้องตีบ้าน โอ้โห ก็เป็น skin ที่สวยแล้วก็เอฟเฟกต์ดี มันก็สมควรนั่นแหละ เอช โอ เค นี่คือเราไว้ใจเขาเรื่อง skin ได้อะนะ เอ็ม วี พี เป็นของวูคองอยู่แล้วแหละ ทุบหัวแตกมาตั้งหลายคน ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกได้นะ